บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
โอ้เอาทีเดียวเลยเหรอ
โอ้โอเคเลย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งหน้าต่างนะใช่ไหมแล้วเราก็ทำโครงเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะ รกจังวะ เออ ตัดเหล็ก
จะดังแล้วนะ
ตัดเหล็กก่อน แล้วก็ก็หล่อจังเลย ยอดเลย ไม่เคยเห็นคนหล่อทางนี้มาก่อนเลย
กินอะไรพี่บ้า
เออ
กินอะไร
ไม่ชมไม่ใช่ชมจากใจจริงนี่แหละ
กินอะไรวันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องมีข้อเรียกเปลี่ยนชมคือหล่อคือหล่อ
ไปรักษากินอะไร
นะ
ไว้ตรงนี้เลยเนาะ
ฝากผมได้นะ
นะจะได้เลย
หรือว่าไว้ในร่มไหมมันจะได้ไม่ร้อน ต้นทรายเรา
ชายลงเนี่ยเหล็กเรา
เหล็กไว้ในร่มดีกว่ามันจะได้ไม่ร้อน
นู่นข้างนู่น
ไปไม่เป็นไรเรายกเหล็กไปไว้ร่มดีกว่า ฮะเอาหมดเลยเหรอ เฮ้ยใช่หรือเปล่า
มันไม่ได้หนักนะนี่
เอ้ยอันนะอันนั้นนะ มา
ใช่
ไป เอา ไอ้ยา โอ้มันเยอะเกินหรอกโอ้อะไร
เดี๋ยวไปว่าขี้ขนาด
หนักเลย โอ้หลังคา ยกเหล็กหน่อย
มันดังใช่ป่ะ ดังนะ
ไว้ในร่มหน่อยเผื่อ จะได้ไม่ร้อน
นะครับก็คนเล็กลงเนาะ เออ
เก้าขนเหล็ก
เออ เออ
ไอ้เก้าขนเหล็ก แก้วคุยเหล็ก
เออโอ้
ขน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 
โอ้ย
ขนเหล็ก
เต็มเต็ม
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อ้าวเหรอ
ตามมา
วินาทีสำคัญเลยบอก
เออเลยเลยอย่าลีลาต้องอะไรบุกเลย
ย้อนตุ๊บเลยมือมือนี้
เออมือเนาะ
เสื้อดำนะ
โอ้
ได้อยู่ให้เอฟ
ดำปุ๊บไม่ได้
ซี ซี ยู นอนต้องดูดูในห้องอ่ะ จะดูเอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเอ้
มันลื่นบ่มันลื่นบ่
ย อย่าแกล้งปูสิเอ้ย
ไปยังเร็ว
เออเกือบเรือดิชื่อ้
โอ
เออ
สลับนิดหน่อย
เออ
รอลื่นรอลื่น
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นะ
เออ เห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมกดอยู่พอดี
สองตัวเลยบอก
โอ้โหตกใจหมดเลยโอ้โหไปไม่รอกันเลย
นิดหน่อยนะคุณผู้ชมโอ้กล้องผมน่าจะชัด
เออ
ดึงกัน เอ๊ะ ขึ้นหน้าต่างแล้วบ่
เออมา
เอาได้เห็นทุกอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ติดตัวนั้นก่อนบอก
เออมา
ติดตั้งหน้าต่าง
ร้อย
วินาทีสำคัญครับติดตั้งหน้าต่างในห้องนะ
สวยงามเลยยาวๆวินาทีติดตั้งบานหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเพลงนี้ เสร็จแล้ว
ตะวัน
งาน
นัด โอ้โหโอ้ยจุกสีห้องเหรอเป็นไรนะ เก็บเก็บไว้
ตั้งบานหน้าต่าง
น็อตบอกน็อต
ใช่
เห็นไหมในนี้
เจ้า มือดำอยู่
วิธีสำคัญ
ในนี้อาจจะไม่ใช่
จับหน้าต่างมันจะเสียเหมือนกัน
นี่มีแต่ด
หากองน็อต
ใหญ่เปื้อนหมดเลย เปื้อนหมดเลย
เวลาทีเดียว
เฮ้ย ล็อกเหรอ
เสียของเลยอ่ะจะจับจับ
ล็อกล็อกเหรอ
ำ
ดูดูดูล้อด้วยนะลูกพี่เมื่อวานล้ออยู่ข้าง
ทุกครั้งป่ะ
อันนี้
ข้างบนเมื่อคืนเมื่อวาน
รางอันรางล้ออยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย
วินาทีสำคัญนะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
หน้าต่าง
เอากระดาษ
เอากระดาษ
ขึ้นแล้วท่านผู้ชม
มาก่อนเนี่ย
โอ้ที่ได้เนาะ
เออไว้ข้างนอกก็ได้เปิดนี้
ไม่ผมรู้อยู่ว่าให้ปูไว้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
พลิกบ่
พี่บ่าวรู้อยู่แล้วล่ะ
นะ
ได้ยัง
ผมเกิดไม่ทันผมแกะไม่เป็น
ไหน
ผมเกิดช้าเกินไปกระดาษเนี่ย
ถึงเนี่ย เอาอ่ะ
อืมหน้าต่างเริ่มติดตั้ง
มันไม่มีล้อหรือเปล่า
นี่
มีข้างล่างได้รอ
นี่เราเรา
ใช่
มันเป็นรางข้างล่างไม่มีล้อนะ
หรือเปล่า
ระวังโดนล้อนะ
เออจะกล่าวอะไรเออเออ เออเออนี่
เอ๊ะตัวนี้อยู่ข้างล่างมันมีหรือเปล่าพี่เบา นี่นะ
นี่
นี่ข้างล่าง
มีมี
ต่อ
ไม่รอรอนั่งเข้าเลยแค่รออยู่ไปรอ
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้
เออ อะไรวะ
หนึ่ง บ้านใหม่เลย
เออ
ทางนี้หรือเปล่า
ตัวตัวตัว ดูข้าวอ่ะ
เช็คของเช็คของ
เด็กทันจะมา ไอ้กันรองใช่ไหม ไอ้รองง่ายใช่
กดล็อกลองดู
มันมันติดอะไรนี่
เออร้อนอยู่
นี่
มันไม่ถึงบอก
ยังไม่
มันมันต้องกันมามันต้องกันนะ
มันยังไม่แนบมันยังไม่แนบ
มาอีกได้ไหม
เออ
อืม
เออเนี่ยพอดีเออเอายิงเลยลัดยิงเลย
ยิงล้อเหลืองนอก
ยิงเลย เอาดิ
เปิดหน้าต่างก่อน
เก้าล้อล้ออยู่ข้างล่างเหรอ
อืมร้อนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เอาถูกแล้วถูกแล้ว
หน้าต่างนะ
เออนี่นี่เห็นแล้วใช่แล้ว
ยิงเลย
เดี๋ยวต้อง
เอาดึงเชือกป่ะ
มันต้องว่า
บนล่างป่ะ
อืม
จะดีแล้ว
ดึงเชือกบนล่างป่ะอ่ะ
ต่อหน้าต่างเห็นไหม
ดึงเชือกอ่ะได้ ใช้ตามไม่ได้หรอก
ชัวร์ป่ะ
เวลา
แต่ใช้ตามบ่อยแล้ว
แต่พอลุงขอบ ขอบไม่ฟ้าพ่อบ่หัวหน้า
ฮะ
ขอบมันต้องยื่นออกมาได้ขอบไหม
ไหน
ไม้มันต้องยึดยัดเข้าไปนะ
อ่ะมันต้อง ต้องต้องซ้อนแหละ
วัน
ฮะ
ต้องต้องซ้อนแหละ หรือเปล่าเอาไป
ต่อเตาก็ยัน
ถึง
นะ
เอาเสายัดไม้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเรา เอาบนล่างบนล่าง อ่ะดูอ่ะบนล่าง ได้ป่ะ ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันเข้ามันเข้าเกิน
อ๋อเสียดายเสียดายเอาเรียกเอา
มันยัดไม้ฝาไม่ได้
ไปทางเนาะ
เออเอาเอายิงยิงยิงคนนู้นก่อน
ยิงล็อกก่อน
ทำน้ำเจ้าเฮ้ยทำน้ำเจ้า
เสียดายนะ เอายัง
กลับมาพอดี
เอาเลยไหม
เออ
เอาเลยไหม
เดี๋ยวเอา
โอเคยัง
กิน
เอาเลย
เรื่องห้องดีกว่า
เออ เยอะกันกันเยอะกัน
ยิงกลางเลย
เออเดี๋ยว ในในในโอ้ในเข้าไปกันเข้าอีก เข้าแล้วเข้าอีกเข้าอีก
เข้าเดี๋ยวบอก
ดึงเข้าในในห้องอ่ะ
ตรงเลยใช่ไหม
ดี เออเออเออเนี่ยเนี่ยแกเลย เลยเลย เลยเลย
ในเหล็กอีกตัว
เหล็กทับเลยฮะ อีเสื้อ
ตัวนี้บอก
เออ เออ อ่ะเก็บเลย
แค่สายตามอง
โอเค
กระดองบ่ตกดอกกะลา
เออ เออเดี๋ยวเชื่อมเชื่อมก่อนอ่ะ
เชื่อมก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไล่ไล่
เออเดี๋ยวค่อยลบก่อนหน่อย
โอ้สวยงาม
เอ๊ะกินเลย
เออเอา
นะ
ติดติดติดตั้งเอ้ยหัวเอ้ย
ที่ไหน
นี่หัวนั่นเลย หัวนี่
ติดข้างนอก
คนคนคนไม่ติดเหรอ
ไม่ติดพอดีติดเอง
เอาคีมข้างข้าง
เดี๋ยวมันมันอย่างนี้ ของโน้นมันไม่ติดนะทำไมตรงนี้มันติด
เออ
ยิงกันยิงกันชนแล้ว
โอ้มันไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เกียร์ออกมา
เอาเล็กน้อยก็ได้เอาเล็กน้อยก็ได้หัวหน้า
เวลามันสวยมันให้มันมือกันเลย ประกบมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหมูลูกหมู
นั่นน่ะกี้เจ้า
ลูกหมูลูกหมูไป
เอาออกก่อนก็ได้จะยิงทีเดียวก็ได้
ลูกหมูอ่ะลูกหมูดีกว่า เออลูกหมูไหม เดี๋ยว
เสียบเสียบเสียบ
ไม่มันเป็นตัวดันเฉยๆเอาเอาน็อตออกเอาไปยิงทะลุเหล็กเลยก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
คลายออกก่อน
อ่ะโอเค
เอาออกก่อน
ประมาณนะ
เดี๋ยว
คลายออกเลย
เอาสว่านสว่านมา
คลายออกก่อน แล้วเราเปลี่ยนน็อตยิงทะลุเหล็กเลยบัดนี้
เอา ในสว่านเนาะ เออเออ
มีรูมาร์กอยู่แล้วยิงทะลุปุ๊บเลย
เออมันมีตำแหน่ง
เดี๋ยว
เอาน็อตยิงเหล็กเลยบัดนี้เอามา
ตั้งเลยเลี้ยงเลี้ยงให้เลี้ยงให้ตั้งเลยเลี้ยงให้
นี่บ่
เออ ชิมเล็กก่อนเลยค่อยเลี้ยงให้
จับไหม
มาได้มาได้
เห็นไหม
กินมันได้หรือเปล่า
กินอะไรกินเลย
กินเลย
ข้างล่างข้างบนค่อยว่ากัน
เป็นนาทีสำคัญครับติดตั้งหน้าต่างในห้องนะครับพี่ ก่อนกินข้าวนะมาเล่นก่อนนะพี่ครับ เดี๋ยวยอดเลยนะจุดจ้าจุดจ้าเลยเชื่อม
ยาวสวย
อืมอยู่
ดัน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 
หมดเลยหมดเลย
หมุนน็อตมา
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเลยยิงเลย
ดัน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 
ดึงดึงหัวหน่อย ดึงหัวหน่อย เชื่อมตั้งเชื่อมนะเชื่อม
เห็นนะ เราไปยิงมันเป็นยังหรอก นะ
เออ
กิน
โอ้สี มันแตกสีนะสีมันสปาร์กมากเลย
ไปเลย
<coughs> เฮ้ย
เป็นไรเป็นไร
เออ
โดนเลยดิ
ไฟรถไฟเฮ้ยโดนแล้ว
สองเด้งที่มันลวก
มันหา
ไฟแตกร้อนนะไฟแตกเยอะ
หาที่ชุบมือก่อน
เอออ่ะ
เอากิน
อ่ะยืน
เอ้า เดี๋ยวฝั่งนี้ให้มันติดก่อน
อืม
ไปดูก่อนดิ
เล็ก
ได้ไหม
เอาโอเคเอา
อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
เออ เล็กผมยึดเล็กตัดไปเลยเล็กผมตัดเล็กๆวะ มีเล็กตัวสั้นเล็กตัวเล็กอะ
โอเค
ยังหายเลย
นะหน้าต่างบานแรก อันนี้ตีว่าเป็นบ้านละบานแรกของบ้านหลังนี้หรือเปล่า
<coughs> ใจเลยตีเลย
ไม่ได้ใส่
เมื่อวานทดลอง
ใช่อันนี้เป็นบานแรกของบ้านหลังนี้นะพี่
เออ
บานจริงนะบานแรกบานจริง
เอาเลยนี่นี่
ใช่
ฮะ
ยึดเลยสวยแล้ว
ฮะ
ยึดเลยตามนี้นี่แหละ ยึดเลยยึดยึดน่ะเล็กอะ
ผมผมเชื่อมกันเดี๋ยวพี่ไฟ
ไม่ถ้ามันต้องขยับนะนี่สวยนี่เป๊ะเลย
นี่นะ อ๋อหมายถึงยึดเหล็ก
มันได้แล้ว
เหรอ
อ่า
อ่าได้ข้างหนึ่งยิงก่อนเดี๋ยวมันเลื่อนข้างเดี๋ยวค่อย
อ่าเดี๋ยวมันจะ อ่าอ่ายึดเลย
แต่ว่าหัวมันเอียงเอียงหน่อยนึงนะ
ยิงเลย
อ่าได้เอาตอนนี้นะผม
นี่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวมันเลี่ยน
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเลี่ยนจะได้เดี๋ยวค่อยไปยิงเก็บ
ในถอยผมดูก่อน
เชื่อมเก็บ โอ้สายตาสุดยอดเลยลูกพี่
เอาดึงเออ
มาเข้าไป
โอเค
เนี่ยนะ
กินเลยเออ
อืมเอา
สวยไหม
สวยเลย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
กลางหรือยัง
โอ้
เออกะ
เออขึ้นมาก่อน
เอาเลยเลย
อ่า
ยึดเลย
เอฟซีอัปเดตล่าสุดครับหน้าต่างบานแรกของบ้านหลังนี้นะ
มันต้องมีวิชามารอ่ะ
วิชามัน
นี่คือของจริงนะฮะ
เออ
คงเป็นวิชามาร
อันนี้คือไม่ใช่บานแรกนะตรงนี้เอาออกไปแล้ว
เออ
อันนู้นบานแรกครับติดตั้งขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวยิงน็อตยึดไปก่อนแล้วก็พักกินข้าวเที่ยงกันเนาะ
เออ เออเออ ขบวนเลื่อนนะขบวนเลื่อนแล้วดึงเอาหน่อย
หน้าตาหน้าต่าง
ตัวไหน
มันเลื่อนบ่
บานแรก
ขบวนเลื่อนมาเมื่อกี้เนี่ย เออเฮ้ย
เอาบ่
อ๋อตัว
อืม
ดีใช่ปะ โอ้โหได้เลย
ได้ไหม
นะ
เลื่อนปะ
นะ น่าจะไม่เลื่อน เออโอ้โหอย่าอย่าแข็งแรง
เดี๋ยว
เล็กผมตัดไปไหนวะ
หายใช่ไหม
อ้าว
อ่ะทุกท่าน
แต่พอดีตัวนะ
สำเร็จนะหน้าต่าง <coughs> บานแรกนะครับผม
แต่พอดีตัว
ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
ทีทีวะ พักทันเลย โอเคนะไอ้ทีนะ ครับสวัสดีครับ
โดนเลย